คือตอนแรกเราไม่คิดว่าตลาด Delivery มันจะมันสร้างเม็ดเงินให้ได้เยอะขนาดนี้ เมื่อก่อนเราไม่ได้ขายกลางวันเนาะเราไม่รู้ว่าเออยังมีกลุ่มของพนักงานออฟฟิศมีกลุ่มของแม่บ้านกลางวัน กลุ่มของผู้ใหญ่ที่ไม่ไม่ทานเย็นก็มี วิกฤตครั้งนี้มันทำให้เราได้เกิดมุมมองใหม่ๆทางธุรกิจขึ้นมาด้วย เราต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ให้ยอดขายเราสามารถพยุงให้ผ่านพ้นในช่วงโควิดไปได้กำไรเราอาจจะน้อยหน่อยแต่เราสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าแรงเด็กๆจ่ายค่าวัตถุดิบให้กับเกษตรกรจ่ายค่าวัตถุดิบให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด ตอนแรกเราไม่ได้โฟกัสเลยในเรื่องของ Delivery เพราะจริงๆแล้วแบบอาหารในสไตล์ของเลิศทิพย์ก็คือคนชอบมาทานที่ร้านทานกันแบบครอบครัวเนาะแต่เมื่อวิกฤตของโควิดมันเข้ามาปุ๊บเราก็ได้พยายามคิดแล้วก็แบบหาช่องทางทางธุรกิจใหม่ๆที่จะทำให้ธุรกิจเราไปได้เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเป็น Delivery ที่ทำอย่างไรให้หนึ่งในเรื่องของคุณภาพอาหารแล้วก็ราคาที่ย่อมเยาวแล้วก็ทานได้สะดวกและรวดเร็วทานคนต่อคนแยกของใครของมันเลยผมคิดว่าตอนนี้ตลาดเติบโตมากๆเลยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่สนใจแล้วก็มีแผนที่จะขยายลายอาหารอื่นๆในในรูปแบบของ Delivery ด้วยของของเลิศทิพย์ครับในส่งของ Delivery ราคาอาจจะ drop ลงมา ในฐานะผมเป็นเชฟนะฮะเราก็จะมองในเรื่องของอาหารก่อนคือทำเสร็จปุ๊บคนไม่ได้ยังไม่ได้ทานแน่นอนมันต้องปล่อยไปครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงหกชั่วโมงดังนั้นผมทำการทดสอบกับอาหารก่อนว่าเราจะคิดออกมาหนึ่งเมนูปุ๊บเราลองลองทิ้งไว้เลยนานสุดหกชั่วโมงสามชั่วโมงไล่ไล่ระดับเวลาลงไปเรื่อยเลยว่ารสชาติอาหารยังคงอร่อยแล้วก็เหมือนคุณภาพยังคงยอมรับได้อยู่ผมว่าเป็นจุดจุดแข็งของของอาหารของผมที่คิดขึ้นมา ลายใหม่ที่จะทำในเรื่องของ Delivery ก็ร่วมกับ Wongnai แล้วก็ ไลน์ แมน แล้วครับเป็น ไลน์ แมน Cloud Kitchen นะฮะที่บุญวิถีก็จะเป็น Chinese Curry หรือว่าเป็นแกงกะหรี่จีนที่คุณจะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนไม่ใช่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่แกงกะหรี่ไทยจะเป็นแกงกะหรี่สไตล์ไทยจีนแล้วกันเป็นแกงกะหรี่สไตล์เลิศทิพย์นะฮะแต่ว่าเมนู signature ของเลิศทิพย์ก็ยังสามารถสั่งได้นะครับที่ ไลน์ แมน Kitchen นะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูมะนาวปูไข่ดองไข่จ้อขนมจีบนี่ก็สั่งไปทานเป็นกับแกล้มได้เช่นเดียวกัน คือเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาทำงานเขาก็จดมือจดอะไรกันใช่ไหมครับคือคนจดอ่ะสิบคนอ่ะลายมือไม่เหมือนกันเลยมันไปถึงครัวปุ๊บอ่านผิดอ่านถูกจากเมนูนี้เป็นเมนูนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความผิดพลาดได้เยอะก็เลยได้ลองใช้ระบบ พี โอ เอส ของ Wongnai เนี่ยฮะคือทุกอย่างมัน เขาเรียกมันง่ายขึ้นทุกลายมือมันเป็นลายมือเดียวกันหมดพิมพ์เสร็จปุ๊บคุณไม่ต้องไปส่งเองละบิลไปที่ครัวละเรื่องของการทำบัญชีต่างๆก็มันก็ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าเครื่องเขาก็สรุปยอดมาให้ต่อวันละเราไม่ต้องมานั่งวันนี้ขายอะไรเอาบิลมานั่งทับนั่งคิดกันวุ่นวาย มันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสำหรับการทำธุรกิจนั่นเองครับ คือบางคนเจอปัญหาปุ๊บมันเหมือนจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาเหมือนหนูติดจั่นน่ะจนคิดอะไรไม่ออกแล้วหัวก็แตกเปล่าๆคือผมได้บทเรียนคือผมตั้งสติปล่อยตัวเองให้ว่างสองวันแล้วก็พยายามล้างความคิดตัวเองเก่าๆออกแล้วทุกคนคือเริ่มศูนย์ใหม่หมดก็อยากจะให้ทุกคนรับหนึ่ง สอง สามทำตาม step แล้วก็ทำอย่างตั้งใจแล้วก็มีสตินั่นเองครับ